เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กันในเกม Jusant อ่า อี พี ที่ ห้า แล้วนะฮะ ก็จาก part ที่แล้วเราขึ้นมาข้างบนด้วยกำลังของน้องลูกออสเหลืองออสรอบนี้ก็โหเปลี่ยนแบบว่าเขาเรียกทัศนียภาพปะ เออโหแบบหมอกหนาจัดเลยครับ โอเค ตรงนี้มันมีทางให้ขึ้นเราก็ขึ้นไปเลยพี่รู้สึกว่ามันดูชุ่มชื้นกว่า part แรกๆที่เรามานะครับ part แรกนี่มันมีแต่ทรายนะ ตอนนี้แบบ มีพงมีพืชเกาะให้เห็น โอเค ขึ้นมาทางนี้แล้วก็กระโดดถึงปะ ไม่ได้อยู่ พักมือไปนะครับ ข้างบนมีให้ gain stamina นะฮะ โอเค เราก็ ขึ้นไป gain กันก่อน อ่า มา เอาพักผ่อน พักผ่อนแล้วครับ อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมันมีแบบเสียงหลอนๆด้วยฮะ แล้วยังไงเอ่ย ไปไง มุมมองมันบังคับมาด้านซ้าย อ๋อ โอเค ก็เจาะข้างบนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกระโดด ไปเกาะหินตรงนู้น อ่า ผมบอกเลยว่า skill การปีนเขานี่แบบ เพิ่มมาประมาณห้าเลเวลนะครับ พูดเลย แล้วยังไง เอ่อ กด Q พักมาหนึ่งครับ แล้วก็ กระโดดไม่ถึงแน่นอน ผมกระโดดมาเกาะตรงนี้ก่อน แล้วก็ โหนมาเกาะตรงนู้น อ๋อ ไม่ทัน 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 ไม่ถึงนะครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่ทัน ไม่ถึง อ่า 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 มา ว้าย ติดอะไรเนี่ย มัน มัน มันหย่อนลงไปละ โอ้โห แต่ว่าลมแรง คือความยากคือลมแรงครับ อ่า ได้อยู่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้มันเล่นกับลมครับ ลมมันจะสลับซ้ายขวาปะ เออ สลับพุ่งซ้ายพุ่งขวานะฮะ เออ โอ้โห เยี่ยม พุ่งซ้ายพอดี เรามา regain ตรงนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ ได้เลย อ่า ตรงนี้ ไปได้ ไปอีก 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 อ่า โอเค ขึ้นข้างบนตรงนี้ อ่า ขึ้นมาได้อยู่ครับ ปีน ปีนไป ขอให้มีทางที่เราจะได้พักผ่อน พักแบบว่าพักมือ โอเค ปีนแผ่นไม้ไปเลยครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ตอนนี้เมาส์ผมเริ่มมีอาการแล้วนะ เริ่มมีอาการแบบว่า แบบร้องแล้ว แบบพ่อ พ่อหนูจะพังแล้วพ่อ โอเค เราชาร์จ ชาร์จพลังนิดนึงครับ แล้วก็ ปีนกังหันลม ปีนขึ้น ปีนขึ้น มันต้องไปไหนอะ อ๋อ ไปขวา โอเคครับ มาพัก มาพักตรงนี้ได้อยู่ แล้วก็หย่อนตัวเองลงมา เกาะ ว้าย no โอ้โห ขึ้นไกลเลยแม่ โอ้โห มันแบบเกาะไม่ง่ายนะเนี่ย ตรงเนี้ย โอเค เกือบเละ เอิมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเรารอรอบต่อไปครับ เกือบตายนะ จริงๆ ถ้าตกสักสามรอบนี่น่าจะกลับขึ้นมายากแล้วครับ เอ้ย กดผิดเอ่อปีนหน่อยปีนหน่อย กระโดดได้ไหมโอ้โห ลืมไปว่าลมมันแรงนะฮะ โอเค ลมมานี่กระโดดยากมาก อ่า แล้วก็ยื่นมาจับ อ่า โอเค โอเค ได้อยู่ครับ โอ้โห มาเป็นฟันเฟืองนะพวกนี้ เอื้อม เอื้อม อ่า โอเคครับ save แรงไว้หน่อย กด Q โอ้โห แล้วกด E ตรงนู้นครับ มันเป็นอะไร เป็น เอ่อ โอเค เกาะขึ้นมาข้างบน แล้วก็เลาะซ้ายนิดนึงครับ เตรียมเกาะ อ่า พี่หินเขียวนะฮะ อ่า เกาะก่อนพี่ใจเย็นนะนะ เห็ด รอบนี้เป็นเห็ดนะ เห็ดเขี้ยว เห็ดเขี้ยว ไปด้านซ้าย press second อ๋อ โอเค ขอบคุณครับที่เตือน อ่า ด้านซ้ายมี stamina ให้รีนะครับ รีก่อน อ่ะ รีเลย แล้วก็ยังไง อ๋อ มันให้ไปด้านซ้ายครับ ให้ไปด้านซ้าย คือข้างบนปีนได้อีกไหม อ๋อ โอเค โอ้โห เข้าใจละ เห็นลมมาขนาดนี้คือแบบว่า เข้าใจเลยนะฮะ อ่า เราก็กระโดดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตะขอกดตะขอได้ไหมเอาอ่า ลมมา ไปเลยก็ได้อะ ผมเวียงเลย ต้องใช้ลมช่วยปะอ่า เกาะ โอเค ลมมันแรงจริงๆตรงนี้ ลมมันแรงจริงๆ แล้วมีให้เราเกาะ อ่า แค่ด้านซ้ายนะครับ คงไม่มีแบบว่า อี อีกังหันร่วงลงมาหรอกนะ อีเวนต์แบบว่าประทับใจ ตรงนี้มีให้ regen นะครับ รีเลย รีครับ โอเค ข้างบนมีอะไรอีกไหม ข้างบนขึ้นได้นะฮะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ เป็น checkpoint เหรอ อ่ะ ขึ้นไปข้างบน เหมือนจะมีลมช่วยปะอ่า ลมช่วย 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 อ่า โอเคครับ ว้าว อ่า รีบขึ้น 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 ได้แล้วเว้ย ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มีโน้ตครับ แต่ว่าเราจะข้ามมันไป เราถือคติเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเราขี้เกียจอ่านนะฮะ ก็ข้ามมันเลย ข้ามมันเลยนะพี่ อันนี้ อ่า ข้างล่างมีทางลง แล้วก็ตรงนี้เป็นทางตันได้เลย บังคับกันอย่างนี้ ก็ต้องไปทางนี้แหละครับ ตรงนี้กลับมาเป็น เอ่อ ร่องชมพูนะครับ แล้วก็กด E อุ้ย เสียงสัตว์ประหลาดนั่นอีกแล้ว มันคือวาฬเหรอ ไม่รู้ตัวอะไรครับ แต่เสียงแบบว่าหลอนมาก เสียงแบบดูมี Impact อะ Impact เมืองทองอะ อันนี้ อันนี้ไปไม่ได้ครับ เอ่อ คือไปไงต่อนะ อ่า ลองกลับไปทางเดิมครับ เพราะว่ามันเหมือนจะตันเนอะ ข้างล่างนี่ก็ น้องหัวตูด ดีนะน้องหัวตูดไม่ปลิวไปไหนนะครับ อ๋อ กว่าจะขึ้นได้พี่ บอกเลยว่าทะเลาะกับลมมาบ่อยมาก แล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้ อ่า พี่วานไหมเนี่ย ยังไม่เห็นตัวมันชัดๆนะครับ แต่รู้ว่ามันน่าจะใหญ่ <laughs> น่าจะใหญ่บึ้มๆเลยแหละ เออ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย โว้วโว้วโว้ว ไม่เสียงมันช่างรุนแรงเหลือเกิน แล้วยังไงนี่ กด C ครับ แล้วก็ ขึ้น ลูดขึ้น ลูดขึ้น ลมมาอีกแล้ว ฟ้า โอเคครับ อืม อ่า โอเค มีลมช่วย มีลมช่วย เนี่ยตายไม่เอ่ย ตายไม่เอ่ย โอ้ shit ลมแรงมาก โอ้ shit ต้องสู้ครับ stamina เราต้องรีสู้เลย โอเค โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา I no no โอ้โห เกือบตาย โอ้ขึ้นมาได้ไงวะ ลมมึงแรงมาก ตรงนี้มีเอ่มอะไรไม่รู้ครับ เป็นแท่น เดี๋ยวนะ จบ อี พี แล้วเหรอ เฮ้ย เออ ไวดีอ่ะ โอเคครับ เป่าต่อ ไป นี่ มีน้อง น้องกระดึบมาช่วยส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมแรง ตอนนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เครื่อง เครื่องอะไรไม่รู้นะครับ เป็นกลมๆ แล้วก็อะไรไม่รู้ติดกับใบ ใบพัดมัน เอ้ย ใกล้จะ น่าจะใกล้จบแล้วครับ เรียงเป็นขั้นนะฮะ อะไรอ่ะ กลีบอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคืออะไรนี่ เป็นแผ่นแล้วก็มียาโต โอเค ธรรมชาติเริ่มกลับมา แล้วยังไงเอ่ย โอเค เราได้มาสี่ สี่ช่องแล้วนะครับ เอ๋ ตัวอะไรเอ่ย เดินมาแล้ว ตัวมันต้องใหญ่มากแน่ๆนะฮะ โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่หมอก เอิ่ม แล้ว เป็นภาพเบลอเออ อะไรกันนะ โอ้ my gosh อะไรปักเป้าเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ หน้าเหมือนน้องหัวตูด แต่ว่ามีอะไรอะแขนเหรอ อ๋อวาน อะไรอะ อ๋อ น่าจะเป็นพ่อ พ่อแม่ไอ้กระดึบนะฮะ ดูจากทรงละ น่าจะใช่นะ โอ้ ถ้าตัวเต็มวัยนี่โตขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าไม่ใช่วะ แต่ แต่เบสมาจากวานแน่นอนครับ โอ้โห แล้วก็มีแสงอะไรด้วยข้างล่าง เอ่อ หืม มันให้เราขึ้นไป โอ้ holy crap เดี๋ยวนะ โอ้ กระโดดท่านด้วย มันเหมือนอะไรอะ มันเหมือนน้องหัวตูดผสมกับวานนะครับ แล้วก็มีปักเป้าแซมมานิดนึง เพราะว่า โอ้โห แขนมันเล็กแบบน่ารักจัดเลยอะ นึกว่าจะน่ากลัวนะครับ โอ้ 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 เชียร์ใจเย็น no วานไม่ดูคนเลย อีวาน อืม แต่ข้างล่างมันเป็นอะไรแบบข้างเป็นแสงอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ต่อเหรอเนี่ยกด F อ่ะกด R กด R พูดผิด โอ้ เกาะครับ โหแล้วลมแรง พุ่งแบบว่า แต่เท่าที่เห็นคือมันเป็นเหมือนทุ่นมาติดกับวาฬนะ อารมณ์แบบว่า ขยะเขาเรียกอะไรมันมันติดขยะมาเนี่ย แต่ถ้าไม่มีพวกนี้เราก็ขึ้นไม่ได้นะ ขึ้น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 อันนี้อะไรกด C ตรงนี้ครับ อ๋อ มันให้เจาะไว้ อ๋อกด Q สู้ก่อน กด Q สู้ stamina ก่อนนะครับ แล้วก็ ไปไปขึ้นข้างบน แล้วกด C อีกเหรอ กดอีกก็ได้ ให้กดก็กดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนอ่า มันจะพาเราไปไหนไม่รู้นะครับคือมัน มันขึ้นในขึ้นเนี่ยตอนนี้คือสูงจัดเลยฮะ เออ ว้าวโอ้โหนี่รู้สึกว่า ดูเป็นภูเขาที่สุดตั้งแต่เห็นมานะครับ ข้างหลังวานนี่คือตะไคร่บานเลยฮะ ตะไคร่หรือพืชหรืออะไรไม่รู้นะฮะเกาะหลัง บานเลย อืม ตอนนี้คือเราสูงจนแบบว่าเหนือชั้นเมฆแล้วนะเนี่ย ข้างบนน่าจะหนาวน่าดูนะฮะ โอ้ น้องว่าน ตาแบบ ตาตาตาปรือแล้วตาปรือเอ้ยข้างบนอะไรอ่ะ ข้างบนมีพระจันทร์เหรอ อะไรไม่รู้ฮะ อ่าน้องกระดึบโอ้โหขนาดนี้ยังหลับอยู่เหรอเนี่ย มึงหลับลงได้ไงวะ พร้อมล่วงทุกเมื่อเลยนะ โอเค อ่าตอนนี้เหมือนเหมือนเกล็ดหิมะเริ่มเกาะน้องวานแล้วครับ พี่วานไม่เรียกพี่วานดีกว่าตัวบึ้มขนาดนี้ต้องต้องพี่แล้วแหละ ว้าว อะไรกันนี่ เอออะไรอะ น้ำเหรอ ข้างบนคือน้ำฮะ อะไรทำไม เหมือน เขาเรียกนะอ๋อ no no พี่วาน พี่วานโดนน้ำแข็งล่วงแล้ว พี่วานแข้ง oh no พี่วานของเรา หน้าแข็งไปหมดแล้ว ยังมีเวลานอนอีกน้องกระดืบ แล้วทำไงอะ แข็งตายไปเนี่ย เออ โอ้โหหลับแบบ หลับหรือจำศีลวะนะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแต่เราไม่มีท่าทีหนาวเลยนะ อ่ายังยังไม่เป็นไรนะครับ แล้วยังไงนี่ เราแบบว่าเราขอบคุณที่เอ้ยพาขึ้นมาขอบคุณนะ อืมแล้วก็ ยังไงอ่าเป็นเสา อะไรอ่ะ เป็นวง วงวงเสาคือ ไม่รู้คืออะไรนะครับ ตอนนี้ก็อ่าเปลี่ยน chapter แล้วโอเคผมว่า chapter หน้าเนี่ยน่าจะเป็น chapter สุดท้ายแล้วนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะครับ วันนี้ยังไงถ้าอ่าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครมีข้อติเตียนอะไรก็ติมาได้เลยนะครับติแบบว่า ติได้แต่แต่อย่าแรง เออ ก็ประมาณนั้นขอบคุณที่ติดตาม ก็ นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ